วันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนทำแอปพลิเคชันรายรับรายจ่ายใช้งานกันแบบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยครับ ให้หน้าตาเนี่ยสวยงามแบบนี้นะครับ สามารถกดดูกราฟรายรับรายจ่ายได้ สามารถเพิ่มรายรับรายจ่ายเข้าไปได้ครับ สมมุติผมเพิ่มหมวดค่าใช้จ่ายใหม่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บกราฟข้างบนก็จะอัปเดตแบบอัตโนมัติ รวมถึงกดสรุปรายปีแบบนี้ก็ได้ครับ เราก็จะเห็นภาพรวมในแต่ละเดือน ซึ่งต้องบอกว่าการใช้งาน Web Application แบบนี้ครับ ข้อดีคือข้อมูลของเราเนี่ยจะ sync ไม่ว่าจะใช้บนโทรศัพท์มือถือ หรือใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการทำแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้โค้ดเลย วิธีการจะทำยังไงวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โดยอันดับแรกนะครับเราจะไปสร้างฐานข้อมูลกันก่อนนะครับหลังจากเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้กดที่ go to console ได้เลยครับ มาตรงนี้ครับเราสามารถกด create Firebase project เข้าไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราได้แล้วกด continue ตรงนี้ครับเราสามารถปิดได้แล้วก็กด continue create project ไปได้เลย เป็นอันเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็กด continue ต่อไปได้เลยครับ ให้เราทำการปิดในส่วนของ Gemini ทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วข้างซ้ายตรงนี้ครับให้กดออกมาครับ แล้วเราจะมาทำการสร้างฐานข้อมูลกันก่อนนะครับ เลือก build ครับ แล้วก็เลือกที่ real time database ได้เลยครับ ตรงนี้ครับให้กดปุ่ม create database ครับ database location นะครับให้เราเลือกเป็นสิงคโปร์นะครับ จะใกล้เคียงเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็กด next ไปได้เลย ให้เราเลือกเป็น test mode ก่อนนะครับ แล้วก็กด enable ครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะได้ database ขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับลำดับต่อไปครับ เราจะต้องกลับมาที่หน้าแรกครับ กดที่ project overview ครับ แล้วให้กดที่ปุ่มเว็บนะครับ เพื่อทำการสร้าง Web Application ขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการตั้งชื่อได้เลย แล้วก็กด register app ครับ และตรงนี้ครับเราก็จะได้ config ของ Web Application ของเรานะครับ ให้ทำการ copy เอาไว้ครับ แล้วก็กด continue to console ได้เลย และตอนนี้เราก็ set up ฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อไปครับเราจะมาทำการสร้างหน้าเว็บของเราที่ canva AI กันครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนมาที่ canva AI นะครับ ให้กดที่ปุ่ม canva AI ตรงนี้ และข้างล่างครับ กดคำว่า code for me นะครับ ให้ทุกคนไปเอา prompt จากเว็บที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็น prompt ที่ผมวางไว้ให้นะครับ เราก็ทำการ copy แล้วก็ไปวางไว้ที่ Canva ได้เลยครับ จะเห็นส่วนนี้ครับ ตรงนี้ครับก็คือในส่วนที่เราได้ copy มาแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เราสร้าง Database ของเรานั่นเองครับ ก็ให้เราค่าจากหน้า Firebase ของเราเนี่ยมาวาง แล้วก็กด run ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้รอสักครู่หนึ่งครับ ระบบจะทำการสร้างแอปพลิเคชันเขียนโค้ดขึ้นมาให้เรา เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ได้แอปของเรามานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้แอปมาแล้วยังใช้งานไม่ได้เนี่ย ผมก็แนะนำให้ลองกดแล้วก็เริ่มทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในแอปของเราครับเราก็สามารถทำการเพิ่มหมู่รายรับรายจ่ายได้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็สามารถทำการเพิ่มรายการเข้าไปตรงนี้ได้ครับเป็นอันว่าแอปใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งจนพอใจแล้วนะครับ ให้เรากด Use in Design ข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกที่เว็บไซต์ได้เลยครับ ระบบจะทำการสร้างขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ให้กับเรานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มแชร์ตรงนี้ แล้วก็กดที่เว็บไซต์ได้ครับ หลังจากนั้นก็ลงมาข้างล่างครับ แล้วก็กด Publish ครับ เราก็สามารถที่จะเอาลิงก์ตรงนี้ครับไปใช้งานได้ทันทีนะครับ และนี่ก็คือวิธีการสร้าง Web Application แบบไม่ต้องเขียนโค้ดด้วย canva AI ครับ